เสียดออกจักหน่อยกันนะ คือขี้ไล่ตัวเพิ่นล่ะ
<laughs> ช่างมันเถาะ ธรรมชาติของมันดอกขี้ ลูกสาวมาริโอครับเนี่ย นั่นแม่เพิ่น
ใส่ติดแม่เพิ่นพร้อมเด้อ
เพิ่นฮ้อง 80 ผู้ใดสนใจติดต่อได้เลย
เบอร์นี้
065878 นะครับ 6856 โทรมาเบอร์นี้เลยนี่ เจ้าของเพิ่นแม่นาง นี่แม่เพิ่น งัวบ่มีตำหนิครับ โบด ติดโบด
ฮู้ สูงยาวเข้าดี รูปหล่อ เก่ง เก่งมาพี่ เก่ง มา มา เก่ง เก่งมาพี่ เก่ง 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 อ่ะ อ่ะ เก่ง เก่ง อ่ะ อ่ะ มาพี่เร็ว
ไป
มาเก่งมา มา
ไปไหม ย่างไปไหม
เก่ง เก่ง อ่ะ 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 มา มา อีหล่ามา มาเร็ว มาเร็ว เก่ง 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 มา มา เก่งมา มา เก่งมา เก่งมา